แนวข้อสอบข้อที่หนึ่งการแบ่งราชการออกเป็นส่วนต่างๆให้กำหนดตำแหน่งและอัตราเงินเดือนโดยคำนึงถึงข้อใดข้อหนึ่งคุณภาพและปริมาณงานข้อสองคุณภาพและจำนวนข้าราชการข้อสามจำนวนข้าราชการและปริมาณงานข้อสี่ปริมาณงานและความเหมาะสมของแต่ละภารกิจสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตราห้ากล่าวว่าการแบ่งราชการออกเป็นส่วนต่างๆให้กำหนดตำแหน่งและอัตราเงินเดือนโดยคำนึงถึงคุณภาพและปริมาณงานของส่วนราชการนั้นๆไว้ด้วยดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อหนึ่ง แนวข้อสอบข้อที่สองการจัดตั้งกระทรวงขึ้นใหม่ให้ตราเป็นกฎหมายใดข้อหนึ่งพระราชบัญญัติข้อสองพระราชกำหนดข้อสามพระราชกฤษฎีกาข้อสี่กฎกระทรวงสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตราแปดกล่าวว่าการจัดตั้งการรวมหรือการโอนส่วนราชการตามมาตราเจ็ดให้ตราเป็นพระราชบัญญัติซึ่งส่วนราชการตามมาตราเจ็ดคือหนึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีสองกระทรวงหรือทบวงซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากระทรวงสามทบวงซึ่งสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวงสี่กรมหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมซึ่งสังกัดหรือไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อหนึ่งพระราชบัญญัติ แนวข้อสอบข้อที่สามการรวมกระทรวงเข้าด้วยกันโดยไม่มีการกำหนดอัตราข้าราชการเพิ่มให้ตราเป็นกฎหมายใดข้อหนึ่งพระราชบัญญัติข้อสองพระราชกำหนดข้อสามพระราชกฤษฎีกาข้อสี่กฎกระทรวงสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตราแปดทวิกล่าวว่าการรวมหรือการโอนส่วนราชการตามมาตราเจ็ดถ้าไม่มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราของข้าราชการหรือลูกจ้างเพิ่มขึ้นให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อสามพระราชกฤษฎีกา แนวข้อสอบข้อที่สี่ส่วนราชการที่มีหน้าที่ตรวจสอบดูแลไม่ให้มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราข้าราชการเพิ่มขึ้นจะต้องตรวจสอบจนกว่าจะครบกำหนดกี่ปีข้อหนึ่ง หนึ่งปีข้อสอง สองปีข้อสาม สามปีข้อสี่ สี่ปีสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตราแปดทวิกล่าวว่าให้สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนและสำนักงบประมาณมีหน้าที่ตรวจสอบดูแลมิให้มีการกำหนดตำแหน่งอัตราของข้าราชการหรือลูกจ้างของส่วนราชการที่จัดตั้งใหม่หรือที่ถูกรวมหรือโอนไปเพิ่มขึ้นจนกว่าจะครบสามปีนับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกามีผลใช้บังคับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อสาม สามปี แนวข้อสอบข้อที่ห้าส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีมีฐานะตามข้อใดข้อหนึ่งกระทรวงข้อสองทบวงข้อสามกรมข้อสี่กองสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตราเก้ากล่าวว่าให้ส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีบรรดาที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมมีฐานะเป็นกรมดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อสาม แนวข้อสอบข้อที่ หก บุคคลใดมีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบควบคุมราชการประจำในสำนักนายกรัฐมนตรีข้อ หนึ่ง นายกรัฐมนตรีข้อ สอง รองนายกรัฐมนตรีข้อ สาม เลขาธิการนายกรัฐมนตรีข้อ สี่ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา สิบหก กล่าวว่าปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง รับผิดชอบควบคุมราชการประจำในสำนักนายกรัฐมนตรี สอง เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการของส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีรองจากนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ยกเว้นข้าราชการซึ่งหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี สาม เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สี่ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี แนวข้อสอบข้อที่ เจ็ด การจัดตั้งส่วนราชการเพื่อรับผิดชอบภาระหน้าที่ใดโดยเฉพาะในกระทรวงจะต้องตราเป็นกฎหมายใดข้อ หนึ่ง พระราชบัญญัติข้อ สอง พระราชกฤษฎีกาข้อ สาม กฎกระทรวงข้อ สี่ ประกาศกระทรวงสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา สิบแปด กล่าวว่าในกระทรวงจะตราพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งส่วนราชการเพื่อรับผิดชอบภาระหน้าที่ใดโดยเฉพาะซึ่งไม่มีฐานะเป็นกรมแต่มีผู้บังคับบัญชาของส่วนราชการดังกล่าวเป็นอธิบดีหรือตำแหน่งที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นอธิบดีก็ได้ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สอง พระราชกฤษฎีกา แนวข้อสอบข้อที่ แปด บุคคลใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการประจำในกระทรวงรองจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงข้อ หนึ่ง อธิบดีข้อ สอง หัวหน้ากลุ่มภารกิจข้อ สาม รองปลัดกระทรวงข้อ สี่ ปลัดกระทรวงสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา ยี่สิบเอ็ด กล่าวว่าในกระทรวงให้มีปลัดกระทรวงคนหนึ่งมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง รับผิดชอบควบคุมราชการประจำในกระทรวงแปลงนโยบายเป็นแนวทางและแผนการปฏิบัติราชการ สอง เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการของส่วนราชการในกระทรวงรองจากรัฐมนตรี สาม เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานปลัดกระทรวงดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สี่ ปลัดกระทรวง แนวข้อสอบข้อที่ เก้า การกำหนดให้ส่วนราชการระดับกรมอยู่ภายใต้กลุ่มภารกิจเดียวกันต้องตราเป็นกฎหมายใดข้อ หนึ่ง พระราชบัญญัติข้อ สอง พระราชกฤษฎีกาข้อ สาม พระราชกำหนดข้อ สี่ กฎกระทรวงสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา ยี่สิบเอ็ด กล่าวว่าในกระทรวงจะออกกฎกระทรวงกำหนดให้ส่วนราชการระดับกรมตั้งแต่สองส่วนราชการขึ้นไปอยู่ภายใต้กลุ่มภารกิจเดียวกันก็ได้มีผู้ดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าอธิบดีเป็นหัวหน้ากลุ่มภารกิจดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สี่ กฎกระทรวง แนวข้อสอบข้อที่ สิบ ในกระทรวงที่ไม่ได้จัดให้มีกลุ่มภารกิจและมีปริมาณงานมากจะมีรองปลัดกระทรวงเพิ่มขึ้นได้กี่คนข้อ หนึ่ง หนึ่ง คนข้อ สอง สอง คนข้อ สาม สาม คนข้อ สี่ สี่ คนสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา ยี่สิบเอ็ด กล่าวว่ากระทรวงใดมิได้จัดให้มีกลุ่มภารกิจและมีปริมาณงานมากจะให้มีรองปลัดกระทรวงเป็นผู้ช่วยสั่งและปฏิบัติราชการเพิ่มขึ้นเป็นสองคนก็ได้ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สอง จำนวนสองคน แนวข้อสอบข้อที่ สิบเอ็ด กระทรวงที่จะสามารถมีผู้ตรวจราชการได้ต้องคำนึงถึงข้อใดต่อไปนี้ข้อ หนึ่ง การกระจายอำนาจข้อ สอง สภาพและปริมาณงานข้อ สาม การลดขั้นตอนการปฏิบัติงานข้อ สี่ การอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา สามสิบห้า กล่าวว่ากระทรวงทบวงกรมใดโดยสภาพและปริมาณของงานสมควรมีผู้ตรวจราชการก็ให้กระทำได้ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สอง สภาพและปริมาณงาน แนวข้อสอบข้อที่ สิบสอง ในการมอบอำนาจผู้มอบอำนาจต้องพิจารณาถึงสิ่งใดข้อ หนึ่ง การอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนข้อ สอง ความรวดเร็วในการปฏิบัติราชการข้อ สาม การกระจายความรับผิดชอบข้อ สี่ ถูกต้องทุกข้อสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา สี่สิบ กล่าวว่าในการมอบอำนาจให้ผู้มอบอำนาจพิจารณาถึงการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ความรวดเร็วในการปฏิบัติราชการ และการกระจายความรับผิดชอบ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สี่ ถูกต้องทุกข้อ แนวข้อสอบข้อที่ สิบสาม การที่กระทรวงจะมีคำสั่งใดที่เกี่ยวข้องไปยังหัวหน้าคณะผู้แทนให้แจ้งผ่านหน่วยงานใดข้อ หนึ่ง รัฐสภาข้อ สอง กระทรวงกลาโหมข้อ สาม กระทรวงมหาดไทยข้อ สี่ กระทรวงการต่างประเทศสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา ห้าสิบทับหก กล่าวว่ากระทรวงทบวงกรมจะมอบอำนาจหรือมีคำสั่งใดที่เกี่ยวข้องไปยังหัวหน้าคณะผู้แทนให้แจ้งผ่านกระทรวงการต่างประเทศดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สี่ กระทรวงการต่างประเทศ แนวข้อสอบข้อที่ สิบสี่ การเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัดให้ตราเป็นกฎหมายใดข้อ หนึ่ง พระราชบัญญัติข้อ สอง พระราชกฤษฎีกาข้อ สาม ประกาศกระทรวงข้อ สี่ กฎกระทรวงสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา ห้าสิบสอง กล่าวว่าการตั้งยุบและเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัดให้ตราเป็นพระราชบัญญัติดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ หนึ่ง พระราชบัญญัติ แนวข้อสอบข้อที่ สิบห้า บุคคลใดมีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดข้อ หนึ่ง สภาจังหวัดข้อ สอง คณะกรมการจังหวัดข้อ สาม คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดข้อ สี่ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา ห้าสิบสาม กล่าวว่าในจังหวัดหนึ่งให้มีคณะกรมการจังหวัดทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการจังหวัดดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สอง คณะกรมการจังหวัด แนวข้อสอบข้อที่ สิบหก ข้อใดคือหน้าที่ของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดข้อ หนึ่ง จัดตั้งศูนย์บริการร่วมข้อ สอง เป็นที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการจังหวัดข้อ สาม นำภารกิจของรัฐและนโยบายของรัฐบาลไปปฏิบัติข้อ สี่ เสนอแนะการปฏิบัติภารกิจหน่วยงานของรัฐในจังหวัดสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา ห้าสิบห้าทับหนึ่ง กล่าวว่าในจังหวัดหนึ่งนอกจากกรุงเทพมหานครให้มีคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดทำหน้าที่สอดส่องและเสนอแนะการปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานของรัฐในจังหวัดดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สี่ เสนอแนะการปฏิบัติภารกิจหน่วยงานของรัฐในจังหวัด แนวข้อสอบข้อที่ สิบเจ็ด การจำกัดอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดต้องตราเป็นกฎหมายใดข้อ หนึ่ง พระราชบัญญัติข้อ สอง พระราชกฤษฎีกาข้อ สาม ประกาศกระทรวงข้อ สี่ กฎกระทรวงสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา ห้าสิบแปด กล่าวว่าการยกเว้นจำกัดหรือตัดทอนอำนาจหน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดในการบริหารราชการในจังหวัดหรือให้ข้าราชการของส่วนราชการใดมีอำนาจหน้าที่ในการบริหารราชการส่วนภูมิภาคเช่นเดียวกับผู้ว่าราชการจังหวัดจะกระทำได้โดยตราเป็นพระราชบัญญัติดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ หนึ่ง พระราชบัญญัติ แนวข้อสอบข้อที่ สิบแปด การเปลี่ยนแปลงเขตอำเภอให้ออกเป็นกฎหมายใดข้อ หนึ่ง พระราชบัญญัติข้อ สอง พระราชกฤษฎีกาข้อ สาม ประกาศกระทรวงข้อ สี่ กฎกระทรวงสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา หกสิบเอ็ด กล่าวว่าการตั้งยุบและเปลี่ยนเขตอำเภอให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สอง พระราชกฤษฎีกา แนวข้อสอบข้อที่ สิบเก้า บุคคลใดทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทที่คู่กรณีที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตอำเภอในเรื่องที่พิพาททางแพ่งเกี่ยวกับที่ดินมรดกข้อ หนึ่ง นายอำเภอข้อ สอง คณะบุคคลข้อ สาม ปลัดอำเภอข้อ สี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา หกสิบเอ็ดทับสอง กล่าวว่าในอำเภอหนึ่งให้มีคณะบุคคลผู้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทของประชาชนที่คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตอำเภอในเรื่องที่พิพาททางแพ่งเกี่ยวกับที่ดินมรดกและข้อพิพาททางแพ่งอื่นที่มีทุนทรัพย์ไม่เกิน สอง ล้านบาทหรือมากกว่านั้นตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกาดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สอง คณะบุคคล แนวข้อสอบข้อที่ ยี่สิบ บุคคลใดมีอำนาจและหน้าที่เกี่ยวกับราชการของกรมการอำเภอข้อ หนึ่ง นายอำเภอข้อ สอง คณะบุคคลข้อ สาม ปลัดอำเภอข้อ สี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา หกสิบสอง กล่าวว่าบรรดาอำนาจและหน้าที่เกี่ยวกับราชการของกรมการอำเภอหรือนายอำเภอซึ่งกฎหมายกำหนดให้กรมการอำเภอและนายอำเภอมีอยู่ให้โอนไปเป็นอำนาจหน้าที่นายอำเภอดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ หนึ่ง นายอำเภอ แนวข้อสอบข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อใดกล่าวถึงการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นได้ถูกต้องข้อ หนึ่ง จังหวัดเทศบาลข้อ สอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำเภอข้อ สาม อำเภอองค์การบริหารส่วนตำบลข้อ สี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา เจ็ดสิบ กล่าวว่าให้จัดระเบียบบริหารราชการส่วนท้องถิ่นดังนี้ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัด สอง เทศบาล สาม สุขาภิบาลซึ่งยกเลิกแล้ว สี่ ราชการส่วนท้องถิ่นอื่นตามที่มีกฎหมายกำหนด นั่นก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพัทยากรุงเทพมหานครดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล แนวข้อสอบข้อที่ ยี่สิบสอง บุคคลใดเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ข้อ หนึ่ง นายกรัฐมนตรี ข้อ สอง คณะรัฐมนตรี ข้อ สาม ปลัดกระทรวง ข้อ สี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่ง กล่าวว่าให้มีคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ หนึ่ง นายกรัฐมนตรี แนวข้อสอบข้อที่ ยี่สิบสาม ผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละกี่ปีข้อ หนึ่ง หนึ่ง ปีข้อ สอง สอง ปีข้อ สาม สาม ปีข้อ สี่ สี่ ปีสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ดทับสาม กล่าวว่ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละสี่ปีผู้ซึ่งพ้นจากตำแหน่งแล้วอาจได้รับแต่งตั้งอีกได้แต่ไม่เกินสองวาระติดต่อกันดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สี่ มีวาระสี่ปี แนวข้อสอบข้อที่ ยี่สิบสี่ บุคคลใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ข้อ หนึ่ง นายกรัฐมนตรี ข้อ สอง ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ข้อ สาม เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ข้อ สี่ เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนสำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ดทับเก้า กล่าวว่าให้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการเป็นส่วนราชการในสำนักนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่รับผิดชอบงานธุรการของคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการโดยมีเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการซึ่งเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการและลูกจ้างของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สาม เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ แนวข้อสอบข้อที่ ยี่สิบห้า บุคคลใดเป็นผู้วินิจฉัยปัญหาในกรณีที่เกิดปัญหาในการบังคับใช้พระราชบัญญัตินี้ข้อ หนึ่ง นายกรัฐมนตรีข้อ สอง คณะรัฐมนตรีข้อ สาม ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีข้อ สี่ คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ สำหรับคำตอบของข้อนี้อยู่ในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ดทับสิบ กล่าวว่าคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการมีอำนาจหน้าที่ตีความและวินิจฉัยปัญหาที่เกิดขึ้นจากการบังคับใช้พระราชบัญญัติดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือข้อ สี่ คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ